ค่ะสายที่สองมาแล้วเดี๋ยวเราไปรับสายที่สองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออายค่ะ
น้องอายอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้24แล้วค่ะ
อ๋อน้องอายตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอเบรฟค่ะน้องอายมีคำถามหรืออะไรอยากจะถามคุณหมอคะ
มีค่ะมีค่ะพอดีหนูอยากจะถามคุณหมอว่าเหมือนหนูอะค่ะจะเหงือกบวมอะค่ะคุณหมอเลยไม่แน่ใจว่าปัญหาส่วนนี้มาจากเรื่องรากฟันหรือเปล่าค่ะเลยอยากจะถามคุณหมอว่าแบบพอจะมีวิธีสังเกตหรือว่าจะทราบได้ยังไงบ้างไหมคะว่าเหมือนรากฟันของเรามีปัญหาค่ะ
อือหื
อ๋อ
อ๋อเกี่ยวกับรากฟันเดี๋ยวรอคุณ
อ
ครับนี้
หมอตอบนะคะ
เออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับก็คือมีเหงือกบวมเนาะจริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วถ้าเรามีปัญหาเกี่ยวกับรากฟันเนี่ยมันมักจะเกิดจากฟันผุแล้วลามไปถึงรากเนาะซ
ค่ะ
อือฮึ
ึ่งอาการเนี่ยจะเป็นแบบปวดขึ้นมาเองตอนนอนปวดครั้งหนึ่งปวดนานหรือปวดตอนเคี้ยวอาหารปวดมากปวดนานเนาะ
อืม อื
อือหือ
ม
โดยทั่วไปแล้วถ้ามีอาการเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยแนะนำให้รีบมาพบทันตแพทย์โดยด่วนเลยครับเพราะว่ามันจะส่งผลแล้วว่าเนี่ยรากฟันมีปัญหาละ
ค่ะ
เนาะส่วนบวมเนี่ย
คืออยู่ดีๆก็ปวดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่นอนนอนอยู่กลางคืนปวดนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้
อ๋อ เออ
ใช่แล้ว ตัวที่เหงือกบวมเนี่ยอาจจะเป็นผลของที่การที่ใช่จากการที่รากมันมีปัญหานี่แหละ
การปวด อ๋อจาก อ๋อก็คือแบบ
ใช่
รีบรีบมาพบแพทย์ดีกว่ารีบมาเช็คดีกว่าเพราะว่า
มาเช็คครับผมจะได้เอ็กซเรย์เพื่อ
มันเป็น
confirm ได้ว่ามีปัญหาจริงๆไหมเนาะ
อ
ค่ะ
หรือจะบวมเหงือกจาก
ืม
เหงือกเฉยๆไม่ได้มาจากฟันก็เป็นไปได้
อ
ครับผืม
อ๋อค่ะโอเคอ่าน้องอายน้องอายมีอะไรจะถามคุณหมอเพิ่มไหมคะหรือว่า
ม
ค่ะ
ได้ข้อมูลแบบครบถ้วนหรือยังเอ่ย
เอ่อ ได้ข้อมูลแล้วค่ะตอนนี้ก็น่าจะต้องรีบไปให้คุณหมอช่วยดูให้
เออเพราะอายังปวดอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ยเออ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่
งั้นรีบอาจจะต้องรีบทำนัดแล้วก็แบบ request เป็นคุณหมอเบรฟก็ได้เนาะคุณห
เอ อ
<laughs>
มอใจดีไง
ค่ะ ใช
โอเ
่
ได้ค่ะได้
ค
ก็แนะนำให้มาพบกับทันตแพทย์ดีกว่านะคะน้องอาย
ใช่ครับ
โอเค
ค่ะได้ค่ะ
โอเคงั้นวันนี้เรียบร้อยเนาะน้องอายสวัสดีค่ะ